แพนเค้กอร่อยมากเลยเนอะ เออ
ใช้นมหม่ามาด้วย
แพนเค้ก โอ้โหอร่อยมากเลยครับ
วันมา ก้าวอิ่มแล้วครับ
คันคัน
คันฟันคันเหงือก
จิ๊บ ฟันบนมาจ่อ ฟันล่างโผล่พ้นเหงือกแหละ เอาลิ้นมาดูอยู่นั่น
มาจ้ะ ลิ้นมาดุนเอา เอา เอา ดูแล้วก็ เอาละเอาละ นี่โชว์นั่งเอง พี่รามพี่รามพี่รามดูปะ อะไรใจเลยเหรอขึ้นมาได้ทันที นี่เด็กนั่งเก่งเด็กนั่งเก่งนี่ นั่งเก่งครับเด็ก
เก่งไหม
ลงแล้วเนี่ย
ยิ้มเลย อยู่นิ่งมั่งดิ
นี่ โอ๊ยน้ำเข้าตา แลบลิ้นยังไงนะ โอ๊ยไม่อยากจะรับรู้
ยังไม่เสร็จเลย
เก่งมาก
เก่งมาก
เดี๋ยวป้ารออยู่เลย
พี่พาม
พี่พามดู พ่อกำนันมาหาหมอเหรอครับ
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
พ่อกำนันน้อย พ่อกำนันน้อย หาหมอครับ
สองคน จับ
3 4 4
เป็นไงโอเคไหม
เก่งนะชั่งน้ำหนักไม่ร้องไห้เลยเก่งเยี่ยมเวลิกูดเลย
เก่งมาก เก่งมากครับพ่อกำนันเชื่อพี่ปุ่นหรือเปล่า อืมอืมอืม ยิ้มหน่อยที่วันนี้น่าจึงจังเลยครับ ง่วงนอนใช่ไหม ง่วงนอนใช่ไหมง่วงนอนได้ใช่ไหม
เนาะลูกเนาะที่ทำพุงใหญ่ใช่ไหม ที่ใส่ชุดนี้มันชัดมากเลยนะ เป็นอาเสียแล้วเนี่ยนะ ไม่ค่อยมีขี้หู แสดงว่าไขมันเนี่ยเขาผลิตเยอะมากแต่มันเป็นขี้หัว
ไม่ใช่มันเลื่อนเองได้ใช่ไหม หิว หิวแล้วหิวแล้ว ปูครับ
เห็นไหม
ปูครับโอ้ย
ปู่อยากชื่นใจ
ปูครับ
น้องอะไรปู่
มองปูเยอะเลย
ฮะ
น้องอะไรนะปู ปูหอมเอาปูหอมครับ
อันนี้12 คุย
ไงนะลูก
เขาจะคุยนั่นเห็นไหม
สวัสดีไหนไปเที่ยวไหนกัน ไปเที่ยวไหนกัน ไปเที่ยวเหรอ
บายบายก่อน
บ๊ายบาย
ทำบายบายก่อน
บ๊ายบายบายพี่เมย์เหรอ
บายบาย บายบายก่อน บายบาย
นี่ <laughs> ฟัดเลยปู
อืมอืม
ฟัดเลย ปูฟัดเลย
อืมอืมอืมครับ
ให้ย่าดูฟันเนี่ยย่าดูฟัน
เอาหยุดวันหน่อยครับอ้าปากอ้าปาก
ย่าเอาลิ้นมาปิดเลย
อ้าปากอ๋อ
<laughs> ออกมายัง
มันออกแล้วน้อง
ออกหน้ายา เอาปูหอมๆเลย
<laughs>
อะไรอ่ะ
อุ้ย
เอาอะไรน้ำลายยืดแล้ว
อุ้ย
เอา
อุ้ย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 
ปูพิจารณาอยู่
อุ้ย นิ้วเป็นอะไรอ่ะ
เงี้ยเหรอ
อืม
หน่อยยืดหน่อย นึกว่าหลับ
เดี๋ยวนี้ไม่ร้องแล้วนะ ฮะ
เก่งแล้วครับจำ บ๊ายบาย บ๊ายบายปู โอ้โห
อุ้ยโลโลดังเออ
เลยดังเลยเหรอกินนมเหรอลูก
หมดแล้ว
พ่อกำนันไปไหนจ๊ะ พ่อกำนัน พ่อกำนันไปไหน ไปวิ่งกับป๋าไหม ไปวิ่งกันไหม อ้าวไปเดินเที่ยวกลับมานะอีโปนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
มันไม่มีลมเลยไงลูก
ร้อนจังตอนแรกๆลมดีตอนนี้ร้อนจัง มันไม่มีลมเลยจ้า
โอ้ปาเวียนหัวโอ้ปาเวียนหัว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 
ถึงว่าแล้วเหรอครับ สบายตัวแล้วนะครับ
อะไร
ไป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  เสร็จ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 เนาะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ขึ้นมาแล้ว
แล้ว
งง
โดนแบบนึกว่าหมาม้าดุอ่ะ
ดูดิงงอ่ะ
หมาม้าดุอ่ะจ่อย
ไปไปไป
หมาดุเหรอ
ลุกลุกลุก ไปกันไปกัน
ไปกัน
กันมาม่าไม่ได้ใส่กางเกงนะ
ไปกัน เอา ไปกัน
เสร็จแล้วครับ
โอ้โหตรงตัวพี่พามพี่พาม พี่พามครับ ไหนจุกจ๋าละอกโอ้โห อมอย่าง professional นี่เก่งมาก เก่งมากอาบน้ำเสร็จแล้วครับ นี่แลบลิ้นเหมือนปลาไหม